สนาเซนผมเห็น หลายคนออกมาพูดใน YouTube ในอะไรเนี่ยนะครับว่าออกศาสนาเซนไม่ใช่ศาสนาเซนนะครับศาสนาพุทธนิกายเซน แต่เต๋าไม่ใช่ศาสนานะครับเป็นวิถีของ คนจีนโบราณนะครับซึ่ง คนที่ค้นพบเต๋าก็คือเล่าจื้อผมอาจจะเอามะพร้าวมาขายสวนนะครับถ้าใครรู้แล้วก็ เงียบเอาไว้นะครับ ทำเป็นไม่รู้ดีกว่า เต๋าเนี่ยนะครับเป็นวิธีคิดของคนจีนซึ่งตรงกัน ตรงกันกับที่พระพุทธเจ้าอายุอานามสองสองท่านนี้ไล่เลี่ยกันนะครับเกิดในยุคเดียวกัน และเป็นคนในยุคของจีนก็น่าจะเป็นยุคยุคชุนชิวนะครับ ยุค ยุคเอ่อยุคเก่าของจีน สองพัน ห้าร้อย กว่าปีมาแล้วนะครับ ถ้าถามว่าเต๋าคืออะไรผมเองก็ยังงงๆอยู่ผมเคยถามเพื่อนนะครับอาจารย์ทองแถมนาจจำนงท่านก็บอกว่า ไอ้มึงเอางี้ก็แล้วกันเปรียบเทียบว่าเต๋าเป็นน้ำ เออมันเป็นวิถีคือ ให้คนเราเนี่ยทำตัวให้เหมือนน้ำน้ำอยู่ตรงไหนก็ได้ อยู่ในแก้วกาแฟก็ได้อยู่ในขวดก็ได้ อยู่ในเขื่อนก็ได้ หรือว่าอยู่บนฟ้าก็ได้อยู่ใต้ดินก็ได้ แล้วเวลา น้ำก็ดูเหมือนมีประโยชน์ต่อชีวิตแต่บางครั้งน้ำก็รุนแรงอย่างเช่นตอนนี้ที่น้ำท่วมภาคเหนือ นะครับเพราะฉะนั้น การที่เอาเต๋ามา พิจารณา เปรียบเทียบกับน้ำเนี่ยก็มี เป็นความหมายที่ลึกซึ้งนะครับลองไปทบทวนดูก็แล้วกัน ผมก็เลยฟังอาจารย์แถมแล้วก็เลย แต่งเพลงน้ำขึ้นมาครับ สายทานแห่งป่าลำเนา ไหลมาจากเขา สู่ท้องทะเล โถมทั้งชีวิตทุ่มเท ละลายความเค็ม ให้เจือจาง ต่อสู้กับอุปสรรค ไม่เคยได้พัก ไม่มีใครสั่ง ถูกกันสายน้ำด้วยเขื่อนขวาง เกิดเป็นพลังงานสร้างโลกใหม่ ใครเป็นคนเอาอย่างน้ำบ้างเอ่ย คงไหลลินเรื่อยไป ไรซึ่งอารมณ์ ไรซึ่งหัวใจ มีแต่ไปไหลไป ไหลไป น้ำไม่มีสี และกลิ่น ที่คล้ำที่เหม็นเป็นสิ่งเจือปน น้ำนั้นเป็นของทุกคน น้ำนั้นเป็นของทุกคน ได้กินได้ใช้ เต่าให้วางตัวเหมือนน้ำ สงบเย็นไม่ขัดขืนผู้ใด น้ำเน่าเพราะนิ่งนานเกินไป ฉันขอเป็นน้ำไหลลงสู่มหาสมุทร เพราะที่สุดของมวลมนุษย์นั่นก็คือชีวิต เป็นสิ่งมีค่า เรามาเกิดเพราะเราได้เกิดมาไม่ใช่โชคชะตาหรือธุระของใคร วันเวลาที่มีไม่ยาวนัก จงทำตามใจรักปรารถนา น้ำเน่าเพราะเราหมดในศรัทธาไม่เพียรหาความจริงอันเป็นสิ่งไม่ตาย เพราะที่สุดของมวลมนุษย์นั่นก็คือชีวิต เป็นสิ่งมีค่า เรามาเกิดเพราะเราได้เกิดมาไม่ใช่โชคชะตาหรือธุระของใคร วันเวลาที่มีไม่ยาวนัก จงทำตามใจรักปรารถนา น้ำเน่าเพราะเราหมดในศรัทธาไม่เพียรหาความจริงอันเป็นสิ่งไม่ตาย น้ำละลายความเค็มด้วยความจืดยึดครองมหาสมุทรกุมสภาพโลกทั้งใบ น้ำละลายความเค็มด้วยความจืดยึดครองมหาสมุทร กำเนิดสิ่งมีชีวิต ขอบคุณครับ ขอโทษด้วยครับ ผมไม่ได้เล่นนานแล้วก็จำเนื้อไม่ได้ ครับ